แกทำอะไร ไหวตัว
เฮ้ยร้านสปีกเกอร์แมนวันนี้เราไปกินชานมไข่มุกกันดีกว่าเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เอาดิชนี่ไรไม่ตี
ในเวลาพลัง The World
คุณทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่พลังไม่ได้วะเนี่ย
คุณเป็นไรเพื่อน จะกว่านะมึงทำเพื่อกูพวกเจ้ากูได้
โอ้ยไม่เป็นไรนะ
ให้เพื่อนกูจัดการให้หมด
ขอเจ๊ไม่ขอเจ๊ขอเจ๊ไอ้กายมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยน้ำมันที่ด้านนี้อยู่ในหมู่บ้านนะ
โอ้แกอยากโดนตัวหรือ
มันมาอีกแล้ว
ให้พวกกูจะให้มันไปดิกูไม่ห่วง
เปล่า มันไม่ โดนนะแต่ไม่ใช่โดนนะไส้กรอก เฮ้ยแกกล้าดียังไงมายิงใส่ฉันแกต้องตาย อะไรวะ
แกบังอาจมาทำครอบครัวของข้า วันนี้แกได้ตายดีแน่ อัญเชิญลูกสมุน
ขัดเจ้านาย นี่แกบังอาจ แกต้องตายวันนี้แหละไอ้ขี้สีทอง
แกแหละจะกลายเป็นขี้สีน้ำตาล